ถามว่าทำไมไม่ทำเทียบเชิญถึงทักษิณถามผมว่าผมสนับสนุนไหมที่จะทำหนังสือถึงทักษิณควรจะทำถึงทักษิณทันทีควรจะเป็นคนแรกเลย ควรจะเป็นคนแรกเลย นะ ควรจะเป็นคนแรกจะได้รู้ใจมัน นะ รู้ว่าใจเป็นอย่างไร ที่บอกว่าจะช่วยเหลือประชาชนขวด10 บาทอ่ะบางคนถามว่าควรจะทำหนังสือถึงแม่ธนาธรไหมทำเลยจะได้รู้ใจมันทำเลย เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของคนพวกใดสีใดกลุ่มใดที่พอใจถูกใจไม่ถูกใจมันเป็นเรื่องของคนทุกสีทุกเหล่าทุกพรรค สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของ การเคลื่อนไหวของทักษิณ นะครับประเด็นเนี่ยถูกในโซเชียลมีเดียถูกมา หยิบยกพูดคุยนะครับมีการทำสื่อออกมานะครับเป็นคลิปเป็นภาพมีการปล่อยข่าวว่าทักษิณจะกลับมานะครับ มาทำการ ยังประเทศไทย นะในวันที่ 6 เมษายนในวันจักรีทักษิณจะกลับมาประเทศไทยแน่นอน นะครับ แล้วก็ ล่าสุดตอนนี้ทักษิณก็เอาน้ำยาล้างมือขวด10 บาทไปแจกจ่ายประชาชนนะโดยให้บรรดาสสเป็นคนกรอกใส่ขวด ไปไล่แจกจ่ายให้กับประชาชน แล้วก็มีประเด็นที่ตามมานะครับก็คือประเด็น ของ การเชิญเจ้าสัวนะครับสื่อมวลชนก็ตีความว่าเฮ้ยมันมีชื่อทักษิณในลำดับที่16นะครับต่อมาก็ตีความว่าเฮ้ยมันยังไม่มี ชื่อทักษิณจะไม่มีชื่อทักษิณอยู่ในทำเนียบเทียบเชิญด้วย มันเกิดอะไรขึ้น นะครับนี่แหละมันก็เลยเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้นะล่าสุดสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็บอกว่ารองนายกรัฐมนตรีนะก็บอกว่ายังไม่ได้ระบุเลย <laughs> ว่าจะมีการเชิญใครบ้างหรือว่าจะทำหนังสือถึงใครบ้างสื่อมวลชนก็สงสัยนะครับฝั่งเสื้อแดงนะพรรคไปเพื่อไทยก็บอกว่าเฮ้ยบัดซบเนี่ยจะเป็นขอทาน นะ เชิญก็ต้องไปเชิญทักษิณด้วย นะประมาณนั้น <laughs> นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ เอาล่ะ อธิบายหุ้นส่วนทีละข้อนะ ข่าวที่บอกว่าทักษิณจะมาวันที่6วันนี้เลยวันที่6เมษายนมานานแล้วแล้วผมบอกว่ามาเลยรีบๆมา <laughs> นะมาได้เลย ทักษิณไม่ใช่มาไม่ได้ไม่มีใครห้ามเลยนะ ส่วนคดีที่คงค้างอยู่ก็แค่มานะมอบตัวแล้วก็ประกันตัวเหมือนบุคคลทั่วไปไม่มีอะไรมากมายก็ประกันตัวสู้คดีไปคดียาวยิ่งลักษณ์ก็เหมือนกันโอ้ยิ่งลักษณ์นี้เหมือนกันยิ่งลักษณ์เจ๊ดงเจ๊แดงยังไม่โดนอะไรสักอย่างเลย นะ ไม่จำเป็นต้องหนี ยิ่งลักษณ์ศาลก็ตัดสินไปแล้วก็มาขอ <coughs> ประกันตัวและยื่นอุทธรณ์แค่นั้นนะไม่มีอะไร นะนั่นหมายความว่ากลับประเทศได้ไหมกลับได้อันนี้ท่านผู้ชมต้องตั้งข้อสังเกตและทำความเข้าใจก่อนเลยนะกลับได้ทันทีเวลาไหนก็ได้ นะครับไม่มีใครห้ามมาเลยขัดใจโวยโวย คนเหนือเรียกอย่างนั้น รีบๆมานะครับนั่นหมายความว่าทักษิณกลับมาวันที่6เมษายนหรือยังอย่างคนกลุ่มหนึ่งได้มีการปล่อยข่าว มายังไง ผมบอกไงรีบๆมาดิรออยู่ นะ ประเด็นคือไม่ใช่ว่ามีใครห้ามไม่เข้ามาเขาไม่มาเอง นะทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน นะครับส่วน ที่เขาเอาขวด <laughs> ขวดฉีดมือเนี่ยนะไอ้ขวดล้างมือน้ำยาล้างมือเนี่ย ไปแจกเนี่ยเขาก็ให้สสเขาแจกก็ดี10 บาทเนี่ยตั้งขวดหนึ่งหายากจะตาย รีบๆไปเอานะขวดตั้ง10 บาทไม่พอติดรูปตัวเองนั่นหมายความว่าทักษิณกำลังเดินเกมอะไรเกมรุก แล้วบอกให้เห็นว่าเขาฉลาดกว่าพลเอกประยุทธ์ ก็รีบมา รีบ นะ ก็รีบมารีบกลับมาประเทศไทยเร็วๆนะครับมันจะได้จบๆนะไม่ต้องไปรออะไรอีกนานเสียเวลานะครับพวกที่อยากให้มารีบๆมาบอกคนบอกว่าอยากให้ทักษิณกลับมาอยากให้ทักษิณมาบริหารรีบมาเร็วๆเลยผมนี่รอมากเลยผมรอขนาดหนักเลยไม่ใช่รอธรรมดารอมานานแสนนานแล้วรีบมานะครับจะได้รู้กันสักทีว่าบริหารเก่งหรือเปล่านะว่าจะไปยังไงต่อไปนะใจถึงๆหน่อยนะประเด็นก็คือคนเชียงใหม่ใจไม่ค่อยถึงหรอกนะต้องเรียนให้ทราบนะเขามีหลักในการเดิน บางเรื่องเขาก็เดินถูกบางเรื่องเขาไม่เดินไม่ถูก ประเด็นต่อไปเพื่อไทยนะสสเพื่อไทยบางคนบอกเป็นนโยบายบัตรซบจะไปขอทานรัฐบาลจะไปขอทานไปเจอเจ้าสัวเขาไม่ได้ไปเจอเจ้าสัวไปขอตังค์หรอกคนเรื่องไม่ได้ไปขอรับบริจาคนะมันสะท้อนถึงชั้นความคิดของนักการเมือง นะครับ ถามว่าทำไมไม่ทำเทียบเชิญถึงทักษิณถามผมว่าผมสนับสนุนไหมที่จะทำหนังสือถึงทักษิณควรจะทำถึงทักษิณทันทีควรจะเป็นคนแรกเลย ควรจะเป็นคนแรกเลย นะ ควรจะเป็นคนแรกจะได้รู้ใจมัน นะ รู้ว่าใจเป็นอย่างไร ที่บอกว่าจะช่วยเหลือประชาชนขวด10 บาทอ่ะบางคนถามว่าควรจะทำหนังสือถึงแม่ธนาธรไหมทำเลยจะได้รู้ใจมันทำเลย เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของคนพวกใดสีใดกลุ่มใดที่พอใจถูกใจไม่ถูกใจมันเป็นเรื่องของคนทุกสีทุกเหล่าทุกพรรค ต้องมาร่วมกัน มา brainstorm กันมาแก้ไขปัญหาของประเทศกัน มันไม่ใช่เป็นการชิงชัยทางการเมือง มันเป็นยามวิกฤตที่คนทุกคนในประเทศจะต้องเอาตัวรอดในสถานการณ์แบบนี้ ต้องเข้าใจ นะครับ ใครชอบกันไม่ชอบกันเรื่องของการเมืองใครชอบไม่ชอบทักษิณเกลียดไม่เกลียดทักษิณเนี่ย ต้องยกไปไว้ข้างนอกก่อนตอนนี้ประเทศกำลังวิกฤต นะครับ ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนทุกคนและหุ้นส่วนทุกท่าน นั่นหมายความว่า ทุกคน จะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกัน นำพาประเทศเข้าสู่ชัยชนะในยามที่ประภาอำนาจเกิดความขัดแย้งกันเอง นะครับ สิ่งที่ทักษิณเดินหรือทีมงาน พรรคพวกคนของเขาเดินตอนนี้เป็นมาตรการเชิงรุกสะท้อนให้เห็นว่า ทักษิณฉลาดกว่าประยุทธ์ ถ้าทักษิณฉลาดกว่าประยุทธ์ทักษิณก็ควรกลับมาไวๆ ไม่ต้องรอ กลับมาอย่างไวอย่าช้า นะเขารู้ดีว่าผมพูดแบบนี้หมายความว่าไงว่าผมคนเชียงใหม่เหมือนกัน คนเหนือเหมือนกัน เหนือรู้จักกันด้วยไม่ใช่ไม่รู้จักธรรมดารู้จักมากด้วย รีบๆมานะ ส่วนลิ้วล้อตอนนี้นะ ควรจะสงบปากสงบคำเพราะตามมาตรา 132 ในการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเนี่ย รัฐบาลมีอำนาจ ที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต่อต้านรัฐบาลในยามประกาศสภาวะฉุกเฉินได้ทันที วันนี้มีผู้ถูกจับกุมไปแล้วไม่ต่ำกว่า 16 รายในกรณีบิดเบือนข้อมูล นั่นหมายความว่า ภาครัฐเขาสามารถใช้อำนาจทางกฎหมายหรือหลักที่เรียกว่านิติรัฐกับคนเหล่านี้ได้ในทันทีไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ต้องเข้าใจหลัก นะ พวกเกลียน นะใช้คำพูดภาษาวาจาในเชิงดูหมิ่นเหยียดหยามคนไทย นะครับมันจะถึงจุดจุดหนึ่ง และ เมื่อถึงเวลาถูกดำเนินคดีขึ้นมาแล้วอย่าร้อง แล้วก็ดำเนินการตามพรกฉุกเฉินตามกฎหมายในพรกฉุกเฉินหมายความว่าละเมิดคำสั่งของรัฐ วิจารณ์การเมืองได้ ไม่ <coughs> มีใครว่าเขาออกแถลงนะ แต่ว่าดูหมิ่นเหยียดหยามเนี่ยไม่ได้ นะฮะ ดูหมิ่นนั่นหมายความว่ามันไม่เป็นตามข้อเท็จจริงไงไปบอกว่าเป็นขอทานมันจริงไหมไม่จริงไง นะฮะ ตอนนี้ทักษิณต้องมาช่วยประเทศไหมจะต้องทำหนังสือถึงทักษิณไม่ทำไปเลย ทำถึงเจ๊แดงด้วยทำถึงทักษิณยิ่งลักษณ์ด้วยก็ได้ถ้าเขามีอันดับต้นๆก็ทำหนังสือถึงเลย นะฮะจะได้รู้ไง ไอ้พวกที่บอกว่าจะยึดประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนต้องมาก่อนเนี่ย ถึงเวลาประชาชนเดือดร้อนจริงๆเขาจะมาหรือไม่ ไอ้พวกนักการเมืองพวกสสเนี่ยโดยเฉพาะสสเนี่ย ที่บอกว่ารักประชาชนประชาชนมาจากประชาชนเราเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ย จนถึงวันนี้มีมงคลกิจคนเดียวฮะที่บริจาคเงินเดือน3ปี เพื่อเป็นกองทุนต่อสู้โควิด -19 ในยามวิกฤต ไอ้พวกที่เรียกร้องที่พูดวิจารณ์เป็นรัฐบาลขอตรงขอทาน สักตัวไม่มีสว ครึ่งหนึ่งฮะ ยอมจ่ายเงินเดือนครึ่งหนึ่งผบ.เหล่าทัพ5คนเอาทั้งหมดให้กองทุนโควิด -19 นั่นหมายความว่าเหลือเฉพาะสส มีไหนอ่ะตั้งแต่ประธานสภาไล่ลงมาเลย มีมงคลกิจคนเดียว เท่านั้น นะครับต้องเรียนให้หุ้นส่วนเข้าใจนะ นี่คือความจริง ความจริงมันมีสิ่งเดียว นะครับ ทักษิณ ควรจะรับหนังสือไหมผมย้ำอีกครั้งทักษิณควรจะรับหนังสือ รับหนังสือไปเลย ถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์ผมจะทำหนังสือไปเลย นะครับและดูว่าถึงเวลานั้นเขาจะทำอย่างไร ใจเย็นๆนะ การเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในวันที่ชาติอ่อนไหว ขอให้เราอย่ายอมพ่ายแพ้ เมื่อไรที่ใจอ่อนแอ ขอคนไทยจงสามัคคี
ไม่มีใครไม่เคยโชคร้ายและไม่มีใครไม่เคยโชคดี เจอปัญหาที่เราไม่อาจหนี น้องพี่ต้องสู้ให้สุดทาง
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง
ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ห่างห่างกันแค่สักพักหนึ่ง ทนคิดถึงกันแค่เพียงไม่นาน กินร้อนช้อนกลางงดสัมผัส ถ้ามีอาการอย่าออกไปไหน Social Distancing เพื่อให้ชาติอยู่รอดปลอดภัย เรื่องร้ายๆไม่นานก็ผ่านไป ประเทศไทยยังไงต้องชนะ
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ประเทศไทย ยังไง ต้องชนะ